สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง M Auto Garage อีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรีวิวรถครอบครัวรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Suzuki กับ Suzuki Eeco 2026 รุ่นที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ทั้งในด้านดีไซน์ความสะดวกสบายสมรรถนะและราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถยนต์อเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ตลาดเอเชีย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยได้อย่างยอดเยี่ยม เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Suzuki Eeco 2026 กันก่อนเลยครับ รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยและลงตัวกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้เรียบหรูแต่ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นรถอเนกประสงค์จาก Suzuki กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่แบบโครเมียม พร้อมโลโก้ Suzuki ขนาดเด่นชัดตรงกลางไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์คู่ดีไซน์เฉียบคม มาพร้อมไฟ Daylight DRL ที่เพิ่มความโดดเด่นในตอนกลางวัน กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้มีมิติที่ดุดันขึ้น เสริมด้วยช่องดักอากาศด้านล่างที่ช่วยเรื่องการระบายความร้อนและลดแรงต้านอากาศ ส่วนด้านข้างของตัวรถเส้นแนวขอบประตูและแนวกระจกยังคงเอกลักษณ์ของความเรียบง่ายแต่ทันสมัย กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ส่วนด้านหลังของ Suzuki Eeco 2026 ก็ถูกออกแบบให้ดูมีสไตล์มากขึ้น ไฟท้าย LED แนวตั้งที่ให้ความรู้สึกคล้ายรถตู้ระดับพรีเมียม ฝากระโปรงท้ายเปิดได้กว้างเพื่อเพิ่มความสะดวกในการขนของ เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านใน Suzuki Eeco 2026 จะพบกับห้องโดยสารที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เน้นความกว้างขวางและการใช้งานที่สะดวก ภายในใช้โทนสีเทาเข้มตัดกับวัสดุตกแต่งแบบ soft touch บริเวณคอนโซลกลาง เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มและรองรับสรีระได้ดี ทั้งแถวหน้าและแถวหลัง สำหรับรุ่นนี้สามารถเลือกได้ทั้งแบบ 5 ที่นั่งและ 7 ที่นั่งซึ่งตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและผู้ประกอบการที่ต้องการพื้นที่บรรทุกสัมภาระ เบาะหลังสามารถพับเก็บได้อย่างง่ายดายทำให้เพิ่มพื้นที่เก็บของได้มากขึ้น คอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมช่อง USB และ Bluetooth เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก ระบบปรับอากาศแบบดิจิทัลถูกปรับให้ทำงานเงียบและกระจายลมได้ทั่วห้องโดยสาร ด้านหลังยังมีช่องแอร์แยกสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยครับ นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของรอบห้องโดยสารมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณคอนโซลหน้าที่พักแขนหรือข้างประตู มาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบใหม่ทั้งหมด แสดงข้อมูลครบถ้วนเช่นระยะทางการใช้เชื้อเพลิงอุณหภูมิภายนอกและระบบแจ้งเตือนต่างๆภายในพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ได้ในขณะขับขี่ ในส่วนของสมรรถนะ Suzuki Eeco 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร Dual Jet ให้กำลังสูงสุดประมาณ 82 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 104 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และมีรุ่นเกียร์อัตโนมัติให้เลือกด้วย ตัวรถมีน้ำหนักเบาเพียง 1,200 กิโลกรัม ทำให้การขับขี่คล่องตัวมากขึ้น แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ระบบช่วงล่างถูกปรับใหม่ให้มีความมั่นคงมากขึ้น โดยด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็นแบบ Leaf Spring ที่ออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักได้ดี เหมาะสำหรับการบรรทุกสัมภาระหรือผู้โดยสารหลายคน ระบบเบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรกและด้านหลังเป็นดรัมเบรกพร้อมระบบ ABS และ EBD ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกบนถนนลื่นหรือขณะขับขี่ในเมือง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัว ESP และระบบช่วยออกตัวบนทางลาด HSA เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ทุกสภาพถนน Suzuki ยังให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างมาก โดยในรุ่น Eeco 2026 มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้ากล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยหลังรวมถึงระบบแจ้งเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง ในด้านการขับขี่จริง Suzuki Eeco ให้ความรู้สึกที่เบาและง่ายต่อการควบคุม เหมาะสำหรับการขับในเมืองที่ต้องเจอกับการจราจรหนาแน่น พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ EPS ตอบสนองไวและมุมมองทัศนวิสัยจากภายในกว้าง ทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจ สำหรับด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง Suzuki Eeco 2026 ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมโดยมีอัตราประหยัดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถครอบครัวขนาดนี้ และสิ่งที่น่าสนใจคือ Suzuki ยังมีรุ่น Eeco ที่ใช้ระบบเชื้อเพลิง CNG ก๊าซธรรมชาติ ให้เลือกด้วยซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายในการใช้งานระยะยาวได้มากยิ่งขึ้น สุดท้ายมาดูเรื่องของราคากันครับ Suzuki Eeco 2026 เปิดราคาจำหน่ายในตลาดต่างประเทศเริ่มต้นประมาณ 580,000 บาท และในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ราวๆ 600,000 ถึง 650,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก เรียกได้ว่า Suzuki Eeco 2026 เป็นรถที่รวมจุดเด่นไว้ครบทั้งความกว้างขวาง ประหยัดน้ำมันขับง่าย และราคาที่เป็นมิตรเหมาะกับคนที่มองหารถอเนกประสงค์ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันหรือสำหรับครอบครัวเล็กๆ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ใช้งานได้ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด มีพื้นที่เยอะประหยัดน้ำมันและดูแลรักษาง่าย Suzuki Eeco 2026 คือตัวเลือกที่คุ้มค่ามากที่สุดคันหนึ่งในตอนนี้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Am Auto Garage ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า สวัสดีครับ